สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเอเซียทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถนะคะเข้าใหม่สวยๆเลยนะคะ เป็นรถทรงสปอร์ตนะคะ บอกเลยว่าขับนิ่มขับสบายนะคะ และทรงสปอร์ตเท่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ สีเทาดำนะ เป็น Honda Civic นะคะ ตัว FC 1.8 EL นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ มาในโฉมปี 2020 นะคะ และที่สำคัญเลขไมล์นะคะ วิ่งไปแค่ 100,000 กับอีก 1,000 โลเท่านั้นเองนะคะพี่ๆ บอกเลยออปชั่นคันนี้จัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอเซียพาเข้าไปดูนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะเอเชียฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของเขาเลยนะคะ คันนี้ของเขาก็จะได้ไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime running light นะคะ สภาพโคมไฟนะคะ ใหม่ๆ สวยๆเลยนะคะ ไม่เหลืองเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ครบเลยนะคันนี้นะคะ ในส่วนของบอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอน สีเทาดำสวยๆเลยนะคะ สีหายากด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กของเขานะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ สีเทาเข้มแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางปี 2024 นะคะ ดอกยางใหม่ๆเลยใช้ได้ยาวๆนะคะ สภาพล้อก็คือไม่มีรอยเบียดฟุตบาทอย่างแน่นอนนะคะ สภาพใหม่ๆเลยเดี๋ยวเราปรับสภาพให้แน่นอน ตัวกระจกของเขานะคะ ก็ได้กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มือเปิดนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกก็ได้กระจก Honda แท้นะคะ ทุกบานนะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวพาดูภายในคร่าวๆนะคะ ของเขาก็จะได้เป็นเบาะสีเบจแบบนี้นะคะ เป็นสี two-tone นะคะนี่คอนโซลเขาได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะตัวโครงสร้างให้ดูเลยนะคันนี้นะคะ แน่นมากนะคะ รถก็สภาพดีนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย สภาพแรกเข้านะคะ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะ เรียงกันสวยๆเลยแบบนี้นะคะ ลึกๆนะ นี่ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่กระดิกเลยนะคะ ฝั่งประตูนะ สภาพบอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าข้างของเขาก็ได้เป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะ สภาพโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะ ด้านหลังของเขาก็ได้เป็นเบาะสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะสภาพดีเลยไม่ยับไม่ยุ่นนะคะ ไม่มีฉีกขาดใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็ตัวพรมนะคะ เรามีมาให้ครบเลยนะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะสำหรับคันนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแกะโครงสร้างให้ดูกันต่อเลยนี่ ตัวโครงสร้างของเขานะ บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะ รถเรานะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีกอไม้ตัดต่อใดๆเลยเม็ดอาร์ตเรียงสวยแน่นอน มาดูนะคะในส่วนของไฟท้ายนะคะคันนี้ก็ได้เป็นไฟท้ายนะคะ เดิมโรงงานของเขาเลยนะโลโก้ Civic นะคะโลโก้ Honda ครบเลยกล้องถอยมีมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะในส่วนของภายในกันต่อเลย ภายในของเขานะคะก็สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะนี่เดี๋ยวดูโครงสร้างของฝากระโปรงกันก่อนนะ ตัวโครงสร้างของเขานะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนใด ๆนะคะ ก็ถือว่าเดิมๆทั้งคันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ในส่วนของยางอะไหล่นี่เรามีมาให้ครบเลยไม่ลงแม่แรงนะคะ ในเรื่องความปลอดภัยหายห่วงได้นะคะคันนี้นะ ก็ครบเลยนะคะ body นะคะ ฝั่งตัวรถอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอน ภายในกว้างๆนะคะเบาะหนังตึงๆเลยสภาพใหม่ ๆเลยนะคะ ก่อนส่งมอบเราทำสปาให้อีกรอบอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวเราดูโครงสร้างนะคะ ตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านในนะ ให้ดูตั้งแต่โครงสร้างด้านนอกก่อนเลย นี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะนี่ แน่นๆนะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเราปรับสภาพให้แน่นอนนะคะ นี่ตัวเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ และดู ตัวนงตัวน็อตนะคะนี่สติกเกอร์ความดันลมยางนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในก็ได้เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ระบบก็เป็น push start นะคะกุญแจ smart keyless นะคะ ครบเลยนะคะนี่ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูด้วย พวงมาลัยก็ได้เป็นนะคะ multifunction นะคะคันนี้ มีปุ่มนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกสามารถควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลย พวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้นะคะ สวยๆเลยเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เป็น cruise control ด้วยนะคะมี cruise control ให้เช่นกันนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ วิ่งไปที่ 101,589 กิโลเมตรเท่านั้นเองนี่ ในส่วนของจอนะคะเขาก็ได้เป็นจอ touch screen ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto T-Link ฟังวิทยุ FM AM ได้เลยนะคะ ในส่วนของกล้องถอยแล้วก็มีมาให้ด้วยนะคะ นี่กล้องถอยกะระยะมีให้ครบเลย สำหรับแอร์ก็ได้เป็นแอร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็มีระบบนะคะ ระบบเบรกนะคะแบบ ABS นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกโฮนะคะ ครบเลย เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ในส่วนของไฟนะคะ ก็ติดหมดนะคะ ไม่มีปัญหาใด ๆ เลยเรื่องการใช้งานนะคะ แอร์แบ็กเรามีให้ครบเลยนะคะ
แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะมีระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะระบบสัญญาณนะคะ แจ้งเตือนฉุกเฉินนะคะ เมื่อเราเบรกกระทันหันนะคะ คันนี้ก็ออปชันค่อนข้างครบเลยนะคะ บอกเลยได้รถทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ครบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะ
นะ มาถึงในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ คันนี้ก็สภาพเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ บอกเลยว่าเหยียบมันเหยียบแรงแน่ๆนะคะคันนี้นะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ สภาพเดิมทั้งหมดนะคะ แบตเตอรี่เราดูแลให้นะคะกรองแอร์กรองอากาศนะคะ เราดูแลให้จัดการให้ครบเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องก็คือสภาพเดิมๆไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลใด ๆ เลยนะคะ ไม่มีรอยหนูกัดแทะสายไฟอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ก็เดิมทั้งหมดนะคะ ทั้งตัวน็อตนะ แล้วก็ sealer นะคะ เดิมๆคันนี้ก็จะไม่ได้มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะ เป็นของรุ่นเขาเลยนะคะ สติกเกอร์มอกมีให้ครบเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องถือว่าเดิมทั้งหมดนะคะ คานงคานหน้าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะ เดิมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ เดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างเลยนะคะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเจ้า Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ คันนี้ได้ปี 2020 เลขไมล์วิ่งไปที่ 100,000 กับ 1,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาค่าตัว 569,000 บาทนะคะ พี่ๆ และที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ พี่ๆ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลยนะคะ และดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ พิเศษเลย 2.69%เท่านั้นเอง ตลอดระยะเวลา 4 ปีนะคะพี่ๆ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็รีบติดต่อทักแชท inbox มาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับเอเซียนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอน หรือใครอยากซื้อสดนะคะ เรามีเล่มพร้อมโอนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวรถเก๋งสภาพดีๆ สภาพสวยๆอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ